สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับอั้มนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้อั้มอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย ซอย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพ วันนี้อั้มจะมาพามาชมนะคะ เป็น Toyota Fortuner นะคะ เป็นโฉมแชมป์นะคะ เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี นะคะ เป็นรุ่น สามจุดศูนย์ วี ขับเคลื่อนสองล้อนะคะ คันนี้ขับเคลื่อนสองล้อ เป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ จดใช้งานในปี สองพันสิบสอง นะ สำหรับราคาตั้งขายนะคะ คันนี้อยู่เพียงแค่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะ บอกเลยว่าน่าใช้งานมากๆนะ สำหรับเลขไมล์นะคะ คันนี้จะอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะคะ สองแสน กว่าๆเนาะ ก็เป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด จดใช้งานปี สองพันสิบสอง นะคะ คันนี้เป็นโฉมแชมป์แล้วนะคะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ก็เป็นโครเมียม เป็นแถบโครเมียมนะคะ มาพร้อมด้วยโลโก้ของ Toyota นะคะ สำหรับในส่วนของไฟหน้านะคะ ก็เป็นโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ มีมาให้นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ ยังมีตัวกระจกนะคะ สะท้อนนะ ช่วยให้เพิ่มการมองเห็นนะคะ ด้านข้างให้อีกด้วย นะ เครื่องยนต์นะคะ เป็น วี เอ็น Turbo นะคะ มีจมูกแบบนี้เลยนะคะ สำหรับสำหรับในส่วนของล้อแม็กนะคะ เป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ มาพร้อมกับยางของ Bridgestone นะคะ บันไดข้างนะคะ สีดำตัดกับตัวรถนะคะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถ มีไฟเลี้ยวในตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ มือจับเป็นโครเมียมนะคะ สภาพสวยนะคะ คันนี้สภาพเดิมๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ตัวฝากระโปรงนะคะ ตกแต่งด้วยแถบโครเมียมนะคะ พร้อมด้วยโลโก้ Fortuner นะคะ เป็นตัว V นะคะ เป็นตัว V เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี วี เอ็น Turbo นะคะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นไฟโดนัทนะคะ ไฟกลม แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราพาชมในส่วนของ ห้องโดยสารด้านหลัง อ่า ด้านบนนะคะ จะมีสปอยเลอร์ให้นะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกนะ ดวงที่สามให้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้ายังจะได้กล้องส่องภาพขณะถอยมาเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับภายในนะคะ ก็เป็นสีเบจนะคะ ทำให้ดูสว่างดูสะอาดนะคะ ไม่ ไม่ทึบจนเกินไปเนาะ คันนี้นะคะ ตัวโครงสร้างนะคะ เดิมๆนะคะ หัวน็อตไม่เคยถูกถอดเลยนะคะ รอยตะเข็บต่างๆนะคะ เดิมๆหมดเลยนะคะ รอยตะเข็บเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีสีโป๊นะคะ ตะเข็บเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ซีลนะคะ จากโรงงานนะคะ ก็อาจจะดำนิดนึงนะคะ ตามอายุการใช้งานนะคะ ไม่เคยเปลี่ยนนะคะ ไม่เคยถอดเลยนะคะ ทั้งสองด้านนะคะ ให้ดูรอยตะเข็บพับนะคะ ด้านบนนะคะ เม็ดอาร์คนะคะ จากโรงงานนะคะ เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ รถของเพชรยนต์นะคะ รับประกันโครงสร้างให้นะคะ สำหรับในส่วนของห้องโดยสารนะคะ ก็ มีถาดรองขึ้นรูปให้นะคะ มาดูกันในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆนะคะ มี มีให้นะคะ จะอยู่ในส่วนของ กล่องนี้นะคะ ตัวเบาะนะคะ ของ Fortuner ก็จะเป็นเบาะแขวนแบบนี้นะคะ ใช้งานสะดวกสบายนะคะ เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของห้องโดยสารภายในกันนะคะ สำหรับห้องโดยสารด้านหลังนะคะ แผงประตูด้านข้างนะคะ เป็นสีเบจตัดด้วยสีเทานะคะ มือพนักวางแขนนะคะ จะถูกตกแต่งด้วยลายไม้นะคะ สี เทาเข้มแบบนี้เลยนะคะ สำหรับในส่วนของเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังสีเบจนะ เบาะหนังสีเบจ เบาะนั่งกว้าง นะคะ สบายนะคะ ด้านบนนะคะ เพดานนะคะ ก็สะอาดนะคะ ไม่มีคราบนะคะ ไม่มียัน ไม่มีอักขระต่างๆนะคะ ก็สะอาด สวยน่าใช้งานนะคะ ก็ตัวเบาะนะคะ ก็มีรอยยับรอยย่นค่อนข้างจะน้อยนะคะ ค่อนข้างจะน้อยเลยนะคะ เป็นเบาะหนังแท้นะคะ สภาพเบาะดีมากๆนะคะ แน่น แน่นนั่งสบายนะคะ ไม่มียุบ ไม่มียวบนะคะ สำหรับตัวแผงประตูด้านข้างนะคะ ก็ เป็นสีเบจนะคะ ตกแต่งด้วยลายไม้สีเทาเข้มแบบนี้นะคะ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน ฝั่งคนขับเป็นออโต้เนาะ แล้วก็กระจกมองข้าง เออ ล็อกหน้าต่างนะคะ เซ็นทรัลล็อกมีให้ครบเลยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้าแล้วนะคะ มีตัวปรับนะ ไฟหน้านะคะ สูงต่ำ อ่ะ มาดูกันในส่วนของเบาะคนขับนะคะ เบาะคนขับนะคะ ลูกค้าจะได้เป็นเบาะไฟฟ้านะคะ จะได้เป็นเบาะไฟฟ้า อ่ะ ให้ดูโครงสร้างกันนิดนึงนะคะ ตัวโครงสร้างก็เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะ จะได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบสี่ก้านนะคะ มาตรวัดเป็นแบบสามวงกลมนะคะ แล้วก็ตัวของเครื่องเสียงนะคะ จะมี Navigator ให้ด้วยนะคะ เป็นจอสัมผัสนะคะ เป็นจอสัมผัส แล้วก็ตัวแอร์นะคะ จะเป็นระบบออโต้นะคะ แสดงผลดิจิตอลด้วยนะคะ ด้านล่างนะคะ จะมีระบบการลื่นไถลให้นะคะ แล้วก็มีช่องเสียบ power outlet นะคะ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี มีให้ครบเลยนะคะ อ่ะเปิดให้ดู กันนิดนึงนะคะ ตรงนี้นะจะเป็นช่องเสียบนะ เชื่อมต่อมือถือตรงนี้จะเป็น power outlet ให้นะคะตัวนี้จะเป็นระบบกันลื่นไถลนะคะสำหรับในส่วนของคอนโซลกลางนะคะจะเป็นสีเทานะคะตัดกับตัวเบาะนะคะทำให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ เกียร์ออโต้นะคันนี้เกียร์ออโต้ ตัวพนักวางแขนนะสามารถเปิดขึ้นมาเก็บของได้นะก็ค่อนข้างจะครบถ้วนครบถ้วนนะคะสำหรับในส่วนของ Fortuner คันนี้นะราคาเพียง หกแสน กว่าบาทเท่านั้นเองนะเดี๋ยวเราพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้านะคะ แล้วก็ตัวโครงสร้างกันค่ะ มาชมกันต่อนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้านะคะ แล้วก็ตัวโครงสร้างด้านหน้านะให้ดูที่ตัวฝากระโปรงกันก่อนเลยนะคะ ฝากระโปรงเดิมนะคะ โรงงานนะคะ โลโก้ของ Toyota ยังอยู่นะคะตัว receipt นะคะ ตัว receipt พวกนี้นะคะ ก็คือเดิมๆโรงงานเลยนะคะ จิกก็ยังมีรอยนะคะ เห็นชัดไหมนะตัวหัวน็อตนะไม่เคยนะคะ ถูกถอดถูกขยับนะคะ แก้มข้างคันหน้าก็คือเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ นะคะตัวของน้ำยาแอร์สติกเกอร์ต่างๆ ก็คืออยู่ครบนะคะ ตัวซีลนะคะ จากโรงงานก็อยู่ครบเลยนะคะ ห้องเครื่องนะคะ ให้ดูกันใกล้ๆนิดนึงนะคะ รอย mark สีจากโรงงานนะคะ รอย คิว ซี mark นะคะ ยังอยู่ครบนะคะ ไม่มีรอยดัดแปลงแก้ไขเครื่องยนต์นะคะ เข้าศูนย์นะคะ ตรวจเช็คตามระยะนะคะ สายพาน timing นะคะ เปลี่ยนมานะคะ เมื่อเอ่อ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันกิโลเมตรนะคะ มีสติกเกอร์บอกนะคะ ก็คือรถเข้าศูนย์ตามระยะเนาะ แล้วก็ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ก็ ไม่มีคราบน้ำมันนะคะ ห้องเครื่องแห้งสะอาดนะคะ ก็สำหรับนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาทดลองขับกันได้นะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด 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 เก้า สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ อั้มเพชรยนต์นะคะ ยินดีให้บริการนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ ช่อง YouTube อั้มรถมือสองมีนบุรีไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ รีวิวรถสวยๆของทางบริษัทเพชรยนต์นะคะ หรือลูกค้าท่านใดนะ ที่อยากให้รีวิวรถอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ ใต้คลิปเลยนะคะ สำหรับวันนี้อ้ำต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ